คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับพี่สโตนในรายการคิดสนุก แล้ววันนี้นะครับพี่สโตนจะชวนเล่นเกมคำถามชวนคิดสนุกครับ วิธีการเล่นไม่ยากเลยนะครับเด็กๆแค่เด็กๆตั้งคำถามเก็บข้อมูลและหาคำตอบให้ได้ว่าในวันนี้บุคคลปริศนาคือใครครับ และในวันนี้ครอบครัวสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมกับพี่สโตนจะเป็นใครนะเข้าระบบมาแล้วยังเอ่ย
เข้ามาแล้วค่ะพี่สโตน สวัสดีค่ะพี่สโตนไอริสเองค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สมาชิก
ครับ
ับ
เลข986ค่ะ
สวัสดีครับน้องไอริสสวัสดีครับคุณพ่อน้องไอริสด้วยนะครับ สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะพี่สโตนแล้วพี่สโตนสบายดีไหมคะ
สบายดีเหมือนกันครับ ในวันนี้นะครับหมวดที่เราจะได้หาคำตอบกันนะครับคือหมวด ที่มีชื่อว่า นักประดิษฐ์ในประวัติศาสตร์ครับ
โอ้
ในประวัติศาสตร์ของเรานะครับจะมีนักประดิษฐ์หลายคนเลยครับที่ประดิษฐ์สิ่งของหรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับกลายเป็นสิ่งต่างๆที่เราได้ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ พี่สโตนอยากให้น้องไอริสและคุณพ่อนะครับลองยกตัวอย่างกันหน่อยดีกว่าว่ามีใครบ้างครับ
ได้เลยค่ะของหนูนะคะก็คือ Thomas Alva Edison เขาประดิษฐ์หลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ
หลอดไฟฟ้าส่องสว่างแบบนี้นะครับที่ทำให้ห้องของเราสว่างได้ตอนกลางคืนและคุณพ่อล่ะครับ
ของคุณพ่อเป็นกาลิเลโอครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์คิดค้นเรื่องเกี่ยวกับ วัตถุหนักวัตถุเบาแล้วปล่อยตกพร้อมกันเนี่ยมันจะถึงพื้นพร้อมกันนะครับ
โอ้
และพี่สโตนขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างครับก็คืออเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับเขาคือผู้ที่คิดค้นประดิษฐ์โทรศัพท์เป็นเครื่องแรกครับซึ่งสุดท้ายก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นโทรศัพท์ที่เราใช้โทรกันในทุกวันนี้นั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้พี่สโตนเชื่อว่าน้องไอริสและคุณพ่อพร้อมจะเล่นเกมกันแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เยี่ยมมากๆเลยครับถ้าอย่างนั้นขอคำถามข้อแรกเลยครับ
นักประดิษฐ์คนนี้เป็นชาวอเมริกันใช่หรือไม่คะ
นักประดิษฐ์คนนี้เป็นชาวอเมริกันใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ปิงปองใช่แล้วครับ สุดยอดครับ ขอคำถามข้อที่2เลยครับ
เขาเป็นผู้สร้างระบบพลังงานกระแสไฟฟ้า ใช่หรือไม่ครับ
นักประดิษฐ์คนนี้ไม่ได้เป็นผู้สร้างระบบพลังงานและกระแสไฟฟ้าครับน่าเสียดายครับแอด ลองถามใหม่อีกครั้งนะครับ
นักประดิษฐ์คนนี้เขาเป็นพี่น้องกันสองคนใช่หรือไม่คะ
มาถึงคำถามที่พี่สโตนรอคอยครับนักประดิษฐ์คนนี้ มีกันสองคนสองพี่น้องครับ เก่งมากครับน้องไอริสโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับข้อนี้ ขอคำถามข้อต่อไปเลยครับ
เขาเรียนหนังสือไม่จบมหาวิทยาลัยใช่หรือไม่ครับ
และคำตอบก็คือ ปิ้งปอง
แน่
ถูกต้องครับ เอาละครับและตอนนี้พี่สโตนก็เชื่อว่าเด็กๆหลายคนอาจจะรู้คำตอบกันแล้วนะครับแต่ครับอย่าเพิ่งตอบครับเรามาถามคำถามเพิ่มกันอีกหน่อยดีกว่า ขอคำถามข้อต่อไปเลยครับ
ได้ค่ะ นักประดิษฐ์คนนี้เขาทั้งสองช่วยกันประดิษฐ์เครื่องบินและทดลองบินเป็นพันๆครั้งจนสำเร็จใช่หรือไม่คะ
และคำตอบก็คือ ปิ้งปอง ถูกต้องครับ นักประดิษฐ์คนนี้ประดิษฐ์เครื่องบินครับและเขาก็ใช้ความพยายามหลายครั้งเลยนะครับกว่าจะประสบผลสำเร็จครับ ขอคำถามอีกสักข้อหนึ่งครับให้เราได้มั่นใจครับ
พวกเขาทั้งสองนี้นะครับผลิตเครื่องบินสำเร็จ ครั้งแรกเนี่ยในปี 1903 ใช่หรือไม่ครับ
นักประดิษฐ์คนนี้ประดิษฐ์เครื่องบินพาเครื่องบินนั้นลอยขึ้นไปบนอากาศเป็นครั้งแรกเมื่อปี 1903 ถูกต้องครับคุณพ่อ เยี่ยมมากครับโอ้โหข้อนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่เริ่มลึกขึ้นมากเลยนะครับ เอาละครับขอคำถามอีกสักข้อจากน้องไอริสครับ
นักประดิษฐ์คนนี้ทั้งสองเป็นผู้ชายใช่หรือไม่คะ
และคำตอบก็คือ ถูกต้องครับ นักประดิษฐ์ทั้งสองคนนี้นะครับเป็นพี่น้องกันและก็เป็นผู้ชายทั้งคู่ด้วยครับ เอาละครับเก็บข้อมูลมาได้เยอะขนาดนี้แล้วได้เวลาที่น้องไอริสจะต้องตอบแล้วครับว่านักประดิษฐ์ทั้งสองคนนี้ก็คือ
สองพี่น้องตระกูลไรท์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Wright Brothers นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับคำตอบก็คือสองพี่น้องตระกูลไรท์นั่นเอง
เย
ออวิลไร้ท์และวิลเบอร์ไรท์ครับ ยอดเยี่ยมมากครับน้องไอริสและคุณพ่อ แล้วน้องไอริสรู้ได้จากคำถามไหนครับ
เพราะว่านักประดิษฐ์สองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันสองคนนั่นเองค่ะ
ข้อนี้ก็เป็นคำถามที่เยี่ยมมากเลยครับทำให้เรารู้ว่าเป็นสองพี่น้องตระกูลไรท์นั่นเอง และคุณพ่อล่ะครับรู้จากคำถามไหนครับ
ก็รู้จักว่าเขาเนี่ยประดิษฐ์เครื่องที่มันสามารถบินได้ ก็เลยรู้เลยว่าต้องเป็นเครื่องบินแน่นอน
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
เป็นสองพี่น้องตระกูลไรแน่นอน
อืม
เยี่ยมมากครับวันนี้ทั้งคุณพ่อและน้องไอริสนะครับตั้งคำถามได้ดีมากครับสุดท้ายเราก็เลยหาคำตอบได้สำเร็จนั่นเองครับอันนี้พี่โซนก็ต้องขอชื่นชมเลยนะครับเก่งมากๆเลย
เย้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องไอริสและคุณพ่อที่มาร่วมเล่นเกมกันนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สตูนมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วมาร่วมเล่นเกมกันใหม่นะครับ
ได้เลย
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบาย
นะครับ
เด็กๆครับการตั้งคำถามที่ดีนั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเหมือนอย่างสองพี่น้องตระกูลไรท์พวกเขาเองก็เคยตั้งคำถามไว้ว่า นกทำไมถึงสามารถบินอยู่บนท้องฟ้าได้นานแต่ทำไมมนุษย์ถึงทำไม่ได้ล่ะ เพราะคำถามนี้เองครับก็ทำให้พวกเขามีแรงที่จะหาคำตอบและสุดท้ายก็สามารถประดิษฐ์เครื่องบินได้สำเร็จครับ นี่แหละครับพลังของการตั้งคำถามถ้าเราตั้งคำถามที่ดีก็จะนำมาซึ่งคำตอบที่ดีครับ และตอนนี้นะครับเด็กๆก็ได้เวลาที่เราจะไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Facebook เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 1828 ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโคอาล่าที่หน้าตาคล้ายกับหมี จริงๆแล้วไม่ใช่หมีค่ะ แต่โคอาล่าเป็นสัตว์อยู่ในตระกูลเดียวกับจิงโจ้ค่ะ เพราะในตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนจิงโจ้ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นหมีนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณเกร็ดความรู้ดีๆจากสมาชิกคิดสนุกในวันนี้ด้วยนะครับ และสำหรับเด็กๆทางบ้านคนไหนนะครับที่อยากสมัครสมาชิกนะครับมาเป็นสมาชิกคิดสนุกมาเล่นเกมสนุกๆกับพี่สโตนก็สามารถสมัครมาได้ทางแฟนเพจ คิดสนุกครับ พี่สโตนรอสนุกกับเด็กๆอยู่นะครับ และก่อนจากกันวันนี้นะครับพี่สโตนก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะครับคำถามก็คือนักประดิษฐ์คนไหนในประวัติศาสตร์ที่ประดิษฐ์โทรศัพท์เป็นเครื่องแรกของโลกครับ ถ้าเด็กๆคนไหนรู้นะครับก็สามารถโทรมาตอบได้เลยตอนนี้ครับที่เบอร์ 02-550-7441 ครับ 5 คนแรกที่ตอบได้ก็จะได้รับของที่ระลึกน่ารักน่ารักจากทางรายการไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเรากลับมาสนุกกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเด็กๆกลับมาตั้งคำถามด้วยกันใหม่นะครับ